สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ ในวันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ มีหลักการเขียนอย่างไร เขียนแบบไหนที่จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยอยากจะติดตามเรื่องราวอ่านไปจนจบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่าจินตนาการกันก่อนค่ะ จินตนาการก็หมายถึงการสร้างภาพขึ้นในจิตใจ การเขียนเรื่องตามจินตนาการเป็นการเขียนเรื่องราวที่เกิดจากความคิด การคาดคะเน ความใฝ่ฝัน ความรู้สึกที่เกิดจากอารมณ์ต่างๆ ที่ไม่ใช่เรื่องจริง การเขียนเรื่องตามจินตนาการที่จะทำให้ได้ดีนั้นนะคะ ผู้เขียนจะต้องรู้จักการสังเกตและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการเขียนเรื่องตามจินตนาการค่ะ ลำดับที่หนึ่ง ให้เราเลือกเรื่องที่สนใจนะคะ และต้องการที่จะเขียน ต่อไปเราก็จะมาศึกษาหาความรู้เรื่องที่เราจะเขียนนะคะ ลำดับที่สาม สร้างเรื่องจากจินตนาการจากข้อเท็จจริงค่ะ ข้อเท็จจริงก็คือเป็นเรื่องจริงนะคะ ข้อเท็จจริงคือเป็นเรื่องจริงค่ะ ลำดับที่สี่ จัดทำโครงเรื่องเพื่อลำดับความคิดหรือลำดับเหตุการณ์ให้ต่อเนื่องกันค่ะ ลำดับที่ห้า เรียบเรียงเป็นเรื่องราว ในทั้งหมดห้าข้อนี้ เราอาจจะทำใส่ในกระดาษข้างนอกก่อน ยังไม่ทำในใบงานของจริงนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบคำอันไหนมีคำผิด เรามานำมาแก้ไขปรับปรุง หรือบางเรื่องบางตอนอาจจะไม่ต่อเนื่องกัน ลำดับก่อนหลังแบบนี้ แต่ถ้าพอเราเรียบร้อยแก้ไขตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราจึงนำมาเขียนในใบงานตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง อันนี้แล้วจะเน้นเรื่องลายมือนะคะ อันไหนนักเรียนคนไหนลายมือสวย เราเรียนการคัดลายมือไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นน่าอ่านทำให้ผู้อ่านเนี่ยน่าสนใจอยากอ่านนะคะ ตัวอย่างเดี๋ยวเรามีตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการมาฝากให้นักเรียนนะ เดี๋ยวมาฝึกอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าฉันคือความร่มเย็นนะคะ ก่อนอื่นเราก็ย่อหน้าก่อนเขียนนะคะ เราย่อหน้าก่อน อ่านพร้อมคุณครูเลยนะ ถ้าฉันเป็นต้นไม้ ฉันจะแผ่กิ่งก้านให้กว้างใหญ่เพื่อให้ร่มเงากับทุกสิ่งที่อยู่ใกล้ฉัน ฉันจะทำให้อากาศที่อยู่รอบๆตัวฉันสดชื่นเย็นสบาย เมื่อฉันผลิใบใหม่ ฉันจะทำให้ใบไม้ของฉันมีสีเขียวสดใส มองแล้วสบายตา ถ้ามีลมพัดมา ฉันจะบรรเลงเพลงธรรมชาติให้ดังร่องรอยไป ใครได้ฟังแล้วสบายใจ ฉันจะถ่ายเทความชุ่มชื้นสู่สรรพสิ่งที่อยากสัมผัสฉัน ฉันมีดอกผลให้สิ่งมีชีวิตได้ชื่นชมและริมรอง แม้เมื่อใบของฉันร่วง ใบของฉันก็เป็นปุ๋ยให้แก่ดิน ฉันภาคภูมิใจเหลือเกิน ที่ได้เกิดมาทำประโยชน์ให้กับโลกนี้ เป็นสีสันที่งดงามของธรรมชาติ ถ้ามีใครเดินเข้ามาหาฉัน และกอดฉันไว้ ฉันจะบอกเขาว่า ฉันรักเขาช่วยดูแลฉันด้วยนะ อ่า อันนี้เด็กหญิงคณะสดใสเป็นผู้ อ่า แต่งนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นความคิดเพ้อฝัน ซึ่งจริงๆ อ่ะ ฉันเป็นต้นไม้ เราจะ อ่า เราเป็นคนเนี่ย อ่ะ เขาก็มีความฝันว่า ถ้าฉัน ถ้าเขาเกิดเป็นต้นไม้เนี่ย อ่ะ เขาอาจจะแผ่กิ่งก้านให้กว้างใหญ่และให้ร่มเงากับสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ อ่ะ ทำให้อากาศสดชื่น อ่ะ ก็เป็นความคิดริเริ่ม อ่ะ อ่ะ สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วเขา อ่ะ แล้วเราก็จะต้องมีการสังเกต อ่ะ ในการเขียนเนี่ย ต้นไม้เป็นยังไง ต้นไม้ให้ความร่มรื่น อ่ะ เขาก็เอามาเขียนเรียบเรียงนะคะ สรุปนะคะ สรุปในความรู้ในเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการที่จะเขียนให้ได้ดีนะคะ เราจะต้องรู้จักการสังเกต และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ ก่อนอื่นสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานมาฝากนะคะ เป็นใบงานในเรื่องการเขียนเรื่องนะคะ ที่จะโยงและหรือบูรณาการไปทั้งสี่วิชา โดยบูรณาการกับวิชาสังคม และภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์นะคะ โดยนำความรู้จากการเขียนเรื่องของวิชาภาษาไทย โดยเป็นการลดภาระนะคะ ลดภาระใบงานนักเรียน ซึ่งในสี่วิชานี้ก็จะเหลืออยู่ใบงานนี้ใบเดียว นักเรียนทำให้สวยงามเลยนะคะ ตั้งใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันนะคะ ก่อนจบ มิตรก็ฝากใบงาน ไว้ หนึ่งเรื่องนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ